ขอบสนาม GG game week ที่ ยี่สิบสี่ ทีมที่ผมใช้ส่งลุ้นเงินล้านประกอบไปด้วยผู้รักษาประตู มาร์ติเนส แอสตันวิลล่า กองหลังทั้ง ห้า ตัว ลุคชอ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แคนเวล เวสต์แฮม เวสเตอร์การ์ด เซาท์แฮมป์ตัน เจ้ากันเซโล แมนเชสเตอร์ซิตี้ อลองโซ เชลซี บูโน่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ใส่เป็นกัปตันทีม กุน กุนโดกัน แมนเชสเตอร์ซิตี้ ซาร่า ลิเวอร์พูล เจมส์วอร์ดเพาเซาท์แฮมป์ตัน และกองหน้า คาวานี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยืนยันส่งทีม นะครับ ไม่หวังมากครับ ติดหนึ่งในพัน หวังถอนทุนคืนครับ ยืนยันครับ อ่า เรียบร้อยครับ ทีมของผมก็ประมาณนี้ครับนะ ยังไงเพื่อนๆเป็นสักขีพยานให้ด้วยนะครับ เพราะว่ารายชื่อข้อมูลในการที่ผมใช้ลุ้นเงินล้านเนี่ย บอกเลยว่ามันไม่ใช่ข้อมูลที่เขาสามารถติดต่อผมกลับมาได้เลยครับ นะเนี่ยครับ เอ่อ ข้อมูลส่วนตัวเนี่ยครับ ชื่อก็ไม่ใช่ชื่อเดี๋ยวเอาชื่อช่องมาใส่ นามสกุลก็อันนั้นก็ชื่อช่องอีกเหมือนกันที่อยู่ก็ไม่ได้ใส่ เบอร์โทรศัพท์ก็ไม่ได้ใส่ของตัวเองนะครับ อีเมลอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ดังนั้นถ้าได้ติดหนึ่งในพันที่ผมจะติดต่อไปหาทีมงานขอบสนาม GG ยังไงก็ขอบสนาม GG ก็ดูด้วยนะครับผมก็ยังไงเขามีฐานข้อมูลอยู่ ชื่อทีมนี้นะ ชื่อทีมนี้สนุกดีนะครับ ช่อง สนุกดีนะ จัดตัวนักเตะตามนี้นะครับ ส่งทีมวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สี่สิบนาทีนิดๆ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามครับ อ่านคอมเมนต์ชุดสุดท้ายครับ แล้วก็มาบอกลากันครับผม เดี๋ยวผมไปตัดคลิปต่อ ถ้าใครดูย้อนหลังก็ดูไลฟ์ตัวเต็มก็ได้ ถ้าใครจะดูเป็นคู่ๆ ก็ไปเรียกดูเป็นคู่ๆได้ เดี๋ยวผมทำเป็น คลิปแยกแล้วเป็น playlist ให้ครับผม คอมเมนต์ชุดสุดท้ายครับ ก่อนจะจากลากันไป